แอนทองผสมทวงบัลลังก์นางเอกคืนจอประกบสามพระเอกดังสิ้นสุดการรอคอยแล้วล่ะค่ะสำหรับเธอคนนี้แอนทองผสมหลังจากหายหน้าหายตาจากหน้าจอไปพักใหญ่ไปทำเบื้องหลังนานถึง5ปีก็ถึงเวลาที่จะกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอีกครั้งในละครแนวโรแมนติกค,คอมดีเรื่องกระดัดรักของผู้จัดคิงสมจริงสีสุภาพจากคาย กู๊ดฟีลิ่งประกบคู่กับพระเอกซุปตา3 Generation 3นสสไตล์ที่ใครเห็นแล้วต้องร้องกรี๊ดไม่ว่าจะเป็นเจมส์จิลายุตั้งสีสุขดอมเหตะกูลและเป็นการกลับมาร่วมงานกับช่อง3ในรอบ18ปีของแซมยูรนานัพออนพมรมนตรีรับรองว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์มาให้คนดูแบบจุใจแน่นอน กระรัดรักถือเป็นละครส่งท้ายปีของช่องสามที่อลังการสุดๆและถือว่าเป็นผลงานที่ท้าทายของสาวแอนไม่น้อยเลยนะคะเพราะเจ้าตัวนั้นมารับบทกระรัดผู้บริหารสุดเป๊ะวัย30ปลายๆที่ชีวิตคู่และหน้าที่การงานกำลังประสบปัญหาพร้อมกันจนกระทั่งมีเด็กฝึกงานหนุ่มน้อยเข้ามาทำให้ชีวิตของกระรัด ที่กำลังยำแยก่กลับมาดีและมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งเรื่องราวของการรวมตัวของ3ามเจเนอเรชันที่แฟนๆให้การตอบรับอย่างล้นหลามเรียกว่าตั้งแต่ปิดติงเปิดตัววันแรกและยังเฝ้ารอเกาะติดหน้าจอกันอย่างเหนียวแน,น่นเห็นทีงานนี้หัวใจได้ลั่นแรงหลายลิตอร์กันเป็นแถวเลยล่ะคะ่ะ อีกไม่นานเกินรอได้รับชมแน่นอนค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ